สวัสดีค่ะพภัสสรธวัชเจริญกิจกุลนะคะอายุ 45 ค่ะ ตัวผมเองนะคะก็ใช้ ชุดที่ กระชับสัดส่วนมาโดยตลอดนะคะพี่ใช้แต่ยี่ห้อตั้งแต่ ราคาหลายหมื่นบาทนะคะจนวันหนึ่งพี่เข้ามาดูใน เว็บค่ะพี่ก็ได้เจอ ผลิตภัณฑ์ของ ANNA NiKOLE นะคะ เริ่มจากพี่ ใส่กางเกงขาสั้นกระชับสัดส่วนแล้วก็มาใส่เลกกิ้ง จากนั้นเนี่ยก็จะมี พี่ก็ดูเว็บมาตลอดนะคะว่ามีผลิตภัณฑ์ใหม่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนพี่มาตอนนี้พี่มาเริ่มใส่เป็น bodysuit นะคะที่มีโค้งเว้าพี่ว่าสะดวกต่อการที่พี่จะขับถ่ายอะไรด้วยนะคะแล้วมีอีกตัวหนึ่งก็พี่ก็ใส่ bodysuit แบบเว้าเพราะว่าพี่ชอบตรงที่ ช่วยเสริมขนาดทรวดทรงมันเพิ่มขึ้นและดูนวลเนียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็ยังไม่ confirm นะคะว่า2ชุดใหม่ที่พี่ซื้อเนี่ยจะถูกใจพี่ไหมแต่ว่า พี่ใช้กางเกงกระชับสัดส่วนกับเลกกิ้งเนี่ยทำให้พี่รู้ว่าพี่เดินบ่อยนะคะพี่ทำงานเกี่ยวกับการเดินด้วย พี่ไม่เมื่อยเลยแล้วก็พี่ไม่ต้องจ้างหมอนวดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเส้นเลือดขอดที่มันปูดนะคะมันยุบลงนะคะเท่าที่พี่สังเกตนะคะส่วนรอยแตกลายเนี่ยมันก็จางลงค่ะจากการที่พี่อ้วนมากแล้วก็จากการตั้งครรภ์ด้วยนะคะก็มี มันจางลงพี่ไม่ได้ใช้ครีมนะคะมีจางลงที่สังเกตนะคะมันก็ขาวแทบจะเนียนเท่ากับผิวแล้วค่ะ ค่ะถ้า เท่าที่พี่สัมผัสนะคะ ไว้คราวหน้าพี่ใช้ bodysuit แบบเต็มตัวแล้วแล้วก็แบบเว้าแล้วพี่ก็จะมาบอกต่อนะคะว่า ได้ผลดีอย่างไรอะไรค่ะ
เออพี่ปุ่มเคยใช้มาหลายยี่ห้อแล้วเนอะมียี่ห้ออะไรบ้างคะพี่
อ๋อพี่เคยใช้สมิธนะคะ ใช้ สมิธแล้วก็คริสเตียน อะไรสักอย่างที่จำไม่ได้แล้วก็ ที่โฆษณาในทีวีเลยนะลืมแล้ว โอนามิค่ะ ที่ใช้มาหมดแล้ว แต่พี่ชอบ ของ ANNA NiKOLE เพราะว่าพี่ลองใช้สองอย่างแล้วพี่ต้องกลับมาซื้ออีก เพราะว่า พี่รู้สึกว่าใช้แล้วอะตัวพี่ร้อนเหมือนเผาผลาญอยู่ตลอดเวลาค่ะ ถ้าวันไหนพี่ไม่ใส่พี่รู้เลยนะว่า มันขาดอะไรไปอะพี่ต้อง พี่ว่าไม่แพงนะเพราะพี่ใช้มาตั้งแต่หลายหลายหมื่นแล้วอะเนาะ40,000 30,000กว่าจนมาถึงนี้พี่ก็ถือว่าราคากลางๆนะคะสำหรับพี่ ยินดีค่ะที่จะใช้อะค่ะ
ขอบคุณค่ะ